สวัสดีค่ะ มา Update ข่าวไทยกัมพูชาวันที่ 30 กันยายน ปี 68 นะคะ ก็หลังจากที่ท่านทูตสีหศักดิ์นะคะ ได้ไปมี speech ที่ UN นะ ก็เป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับต่างชาติเนี่ยได้รับรู้นะคะ ว่าความจริงเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญเลยก็คือหมู่บ้านหนองจานที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยขึ้นไปพูดแบบผิดๆนะ ในเวที UN นะคะ ก็คือพูดว่าเป็นพื้นที่ของประเทศเขาแล้วไทยเนี่ยใช้กำลังทหารในประเทศของเขา ซึ่งอันนี้คือผิดหมดเลย อันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างคุณสีหศักดิ์เนี่ยนะคะ ก็ได้ไปชี้แจง เรียกว่าร่ายยาวประวัติศาสตร์ให้ฟังกันเลยนะว่าปี 1970 เนี่ยกัมพูชาเนี่ยมีสงครามกลางเมืองนะคะ ก็หนีเขมรแดงมาที่ไทยนะไทยก็ตัดสินใจเปิดชายแดน เพราะว่าเห็นแก่มนุษยธรรม แล้วหลังจากสงครามจบเนี่ยชาวกัมพูชาก็ไม่กลับนะคะ ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ ซึ่งหลังจากที่สงครามในกัมพูชาเนี่ยสงบไปเราก็ยังไปช่วยสร้างถนนสร้างโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยควรทำกันนะ คือระหว่างพูดเนี่ยท่านทูตเรียกว่าหันไปมองทางฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสปีชที่ชี้แจงได้ครบถ้วนรวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่กัมพูชาเนี่ย พยายามจะบินโดรนเข้ามาในพื้นที่เนาะรวมถึงมีการยิงเข้ามาประปรายด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็ไม่มีทีท่าเลยว่าจะมีความจริงใจในการใช้สันติภาพการเจรจาเพื่อสงบศึกกันจริงๆนะ ซึ่งอันนี้มันมีการประชุมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการประชุม4ฝ่ายที่อเมริกาจัดขึ้นนะคะ โดยทรัมป์เองเนี่ยเขาก็อยากให้สงบศึกแบบจริงจังเนื้อไม่มีรอบ2อะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยมีการจัดประชุมระหว่างอเมริกามาเลเซีย ไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ ก็คือพูดกันไว้ดิบดีนะว่าเอ้ยจะเจรจาสันติภาพกัน แต่ปรากฏว่ากัมพูชาก็ไปพูดใน UN โดยกล่าวหาไทยแบบผิดๆแบบที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ซึ่งท่านสีหศักดิ์เนี่ยก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนที่สุดแล้วนะ แต่ถึงกระนั้นก็แล้วแต่นะคะ ทางกัมพูชาเนี่ยก็ยังไม่หยุดหย่อนนะ ตอนเนี้ยทางภาค2เนี่ย แล้วก็ภาค1ด้วยนะ ที่หมู่บ้านหนองจานที่เพิ่งพูดถึงไปเนี่ย ก็ไม่มีการที่จะพูดคุยกันในระดับแม่ทัพแล้วนะคะ RBC ก็ยกเลิกไป ก็จะเหลือแค่ GBC ที่จะมีการคุยกันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศ ซึ่งกำหนดเนี่ยจะอยู่ประมาณวันที่ 10 ตุลานะ ก็เป็นช่วงที่ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยนะคะ ประกาศ deadline ให้ทางผู้ว่าบันเตียเมนเจยเนี่ยอพยพคนกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองจานที่ลุกล้ำเขตประเทศไทยมานานหลายสิบปีออกไปนะ แต่ กลับกลายเป็นว่าผู้ว่าบันเตียเมนเจยเนี่ยนะคะกลับมาประท้วงผู้ว่าสระแก้วค่ะ ประท้วงว่าใช้อำนาจทหารในพื้นที่ประเทศของเขาเห็นไหมว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาทำกันเป็นทีมเลยนะผู้ว่าบันเตียเมนเจยเนี่ยก็ทำเหมือนกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาที่ไปพูดใน UN เลยนะคะคืออันนี้มันเป็นการวางแผนมาแบบทุกภาคส่วนทำแบบเดียวกันเป๊ะเลย ใครบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นสงครามระหว่างฮุนเซนกับไทยมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่ฮุนเซนอย่างเดียว ฮุนเซนเป็นคนสั่งการก็จริงแต่คนในพื้นที่ผู้ว่าทุกคนเลยมีส่วนที่เรียกมีส่วนได้ส่วนเสีย กับเรื่องนี้นะคะเขาก็เลยเป็นเหมือนหมากที่ใช้ที่ฮุนเซนเนี่ยใช้เดินนะ ซึ่งทางด้านผู้ว่าสระแก้วของเรานะคะก็ไม่ฟังการประท้วงของกัมพูชานะแล้วก็ยื่นคำขาดไปนะคะว่าหากไม่อพยพหรือว่าหยุดยั่วยุเนี่ยก็จะไม่มีการคุยกันอีกนะคะ ก็เร่งให้ผู้ว่าบันเตียเมนเจยเนี่ยส่งแผนในการอพยพคนกัมพูชาออกจากบ้านหนองจานมาก่อนวันที่10ตุลาคมนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้ในวันนี้นะมีความตรึงเครียดเกิดขึ้นบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วก็คือพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่1นะคะ โดยที่ทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็มาตรึงกำลังบริเวณชายแดนในบริเวณของบ้านหนองจานแล้วก็หนองยาแก้วซึ่งเป็นดินแดนของไทยเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยจะมีแค่ 10-20 คนนะทหารเขมรแต่คราวนี้มากันเยอะเลย 30-40 นายนะคะ และทางการไทยเนี่ยก็ส่งโดรนสำรวจแต่ว่าไม่พบประชาชนมารวมตัวแล้วนะ คือตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ลักษณะของ จ้างม็อบมาแล้วอาจจะใช้กำลังหรือเปล่า แต่ว่ารู้แต่ว่าสถานการณ์ของภาคหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่กิ่งกำลังคิดว่าฮุนเซนเนี่ยจะพยายามทำอะไรนะคะเพราะว่าภาค2เนี่ยก็คือพยายามที่จะ ยิงปืนเข้ามาเนาะ 2-3 วันในช่วงประชุม UN นะคะแต่ทหารเราเนี่ยก็ถูกสั่งให้ อดทนไว้ก่อนนะ คือตอบโต้ตามสมควรนะคะไม่เล่นใหญ่เกินไปเพราะ มันเป็นช่วงของการประชุม UN อยู่กิ่งคิดว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันทางด้านการต่างประเทศ และการทหารนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปพูดใน UN ได้อย่างเต็มปากซึ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศสีหศักดิ์เนี่ยก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะ คุณอนุทินเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้คะแนนเสียงจากเรื่องนี้ไปเยอะเลยทีเดียวนะในการที่ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศ ขึ้นไปพูดในเวทีสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินะคะในส่วนของกองทัพภาคที่1เนี่ยจากนี้ไปนะจะมีแม่ทัพคนใหม่แล้วนะคะเราก็ต้องมาดูกันนะว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการท้าทายแม่ทัพคนใหม่หรือเปล่าโดยที่แม่ทัพคนใหม่ที่มาแทนพลโทอมฤตเนี่ยนะคะก็คือแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณนะ ก็เป็นเตรียมทหารรุ่น28นะคะถูกดันขึ้นมา เป็นแม่ทัพภาคที่1คนใหม่ ซึ่งตัวท่านเองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญคุ้นเคยเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนเป็นอย่างดีนะก็คือเข้าใจพื้นที่และเคยปฏิบัติงานในจังหวัดสระแก้วมาหลายสิบปีนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะว่าจะทำได้ดีกว่าคนเดิมหรือเปล่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียวนะว่าไม่ค่อยจะทำอะไรเลยนะคะในส่วนของกองทัพภาคที่2เนี่ยก็ดูไม่น่ากังวลเลยมากนะเพราะว่าแม่ทัพภาคที่2คนใหม่อย่างแม่ทัพตึงเนี่ยพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ก็เป็น รองแม่ทัพมาก่อนนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น26รุ่นเดียวกันกับแม่ทัพกุ้ง ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็เป็นนักรบลูกอีสานแบบตัวจริงเลยนะคะแล้วผ่านสมรภูมิชายแดนอีสานใต้เนี่ยมาโดยตลอดนะเรียกง่ายๆว่าเป็นสายบู๊อะไรประมาณนั้นนะคะยิ่งกว่าแม่ทัพกุ้งซะอีกนะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะเพราะว่า เท่าที่กิ่งมองนะทางทหารเนี่ยในช่วงของการโยกย้ายเนี่ยเขาก็เตรียมการอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะสามารถทำงานอย่างเป็นเอกภาพมากขึ้นนะโดยที่เราจะเห็นเตรียมทหารรุ่น26เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนนะว่าทางฝั่งของทัพเรือก็มี move บ้างแล้วด้วยนะคะก็คือมีการรื้อบ้านของเขมรที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยนะทั้งหมด3หลังนะคะไม่ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกซึ่งก่อนหน้านี้พยายามพูดคุยเจรจาให้ย้ายออกไปแต่ทางกัมพูชาก็ไม่ทำตามนะคะก็เลยจำเป็นจะต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างส่วนไอ้ที่ล้ำมา17จุด ทั้งหมดเนี้ยตอนนี้ก็ไม่มีทหารหรือชาวบ้านกัมพูชามาใช้งานแล้วนะ แต่สภาพของมันน่ะปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่มี การเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่บริเวณนั้น ก็คือไอ้ที่ขุดคูเลตเนี่ยก็จะต้องกลบ นะคะบ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องจริงๆแล้วมันควรจะทุบทำลายทิ้งไถคืนเลยแต่ไอ้คาสิโนใหญ่ๆนั้นน่ะเหมือนทออ่ะก็ยังอยู่ซึ่งกิ่งก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขายั้งอะไรเขากลัวอะไร คือเขาไม่กล้า ที่จะทุบทำลายทั้งที่มันล้ำมาในเขตไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะครึ่งครึ่งนึงเลยอ่ะดังนั้นแล้วอ่ะกิ่งก็ยังรู้สึกว่ากองทัพเรือเนี่ย ก็ยังไม่ได้เด็ดขาดในเรื่องของการที่จะ ทุบทำลายเพราะเขากลัวจะเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นเพราะว่าขนาดจัดการบ้าน3หลังเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆก็ยังมีความตึงเครียดขึ้นมาเลยคือเขาก็คงไม่อยากจะเพิ่มนะกิ่งเดาว่างั้นถ้าเกิดว่าเอาระเบิดไป ถล่มไอ้คาสิโนที่ตึกที่สร้างมามันอาจจะเกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะคิดว่าเขาอาจจะไม่อยากเพิ่มความตึงเครียดในช่วงนี้ที่มันยังสงบอยู่นะ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือพื้นที่ ที่มันควรจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครใช้งานก็จริง แต่ก็ไม่มีใครควรจะ เอาสิ่งปลูกสร้างมาสร้างเอาไว้ถ้าเรายังปล่อยให้มันมีสิ่งปลูกสร้างสร้างเอาไว้มันคืออนุสรณ์สถานแห่งการละเมิดของกัมพูชาซึ่งเราไม่จัดการอะไร แม้ว่าทหารเขมรจะไม่ได้เข้ามาใช้งานไม่มีคนเขมรเข้ามาใช้งานแต่เกิดถ้าวันใดวันหนึ่งเข้ามาใช้งานล่ะคือมันไม่ควรจะต้องมี การคิดแล้วว่าเฮ้ยจะทุบดีไหมหรืออะไรอย่างไรหรือจะเอามาใช้ประโยชน์ร่วมกัน กิ่งมองว่าการเอามาใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย รังแต่จะสร้างปัญหาเหมือนสร้างอนุสรณ์แห่งปัญหา ปัญหาของความไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกัมพูชาแล้วเราก็ยังปล่อยปละละเลยจนถึงบัดนี้แล้วถ้าเรายังปล่อยปละละเลยอยู่ มันก็คือเรายอมอะค่ะคือเวลาเรายอมใครสักคนที่ทำผิดคนคนนั้นก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ทำผิดและก็ทำมันอีก นึกออกไหม ยกเว้นว่าเราจะทำให้เขารู้ว่าเนี่ยผิดนะ และแก้ไขซะซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมของเราเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะคะคุณณัฐพลเนี่ย เผยว่าจะประชุม GBC ในเรื่องของหมู่บ้านหนองจานโมเดลอะไรประมาณนั้นคือพัฒนาเป็นเมืองคู่แฝดเพื่อทำมาหากินต่อไป โดยที่อยู่ในแผ่นดินตัวเองอันนี้กิ่งไม่เข้าใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วเหรอในการที่จะมาทำโมเดลคู่แฝดเพราะว่าประชาชนไม่ได้อยากจะเป็นคู่แฝดกับใครเลย เราไม่ต้องการเป็นคู่แฝดกับประเทศกัมพูชาค่ะคุณณัฐพลเนี่ยออกมาเนี่ยคือสร้างงานสร้างเรื่องสร้างราวให้กับคุณอนุทินโดยแท้ ความไม่กล้า เด็ดขาดในเรื่องของรัฐมนตรีกลาโหมของคุณอนุทินเนี่ยก็จะทำให้คุณอนุทินเนี่ยจะต้องมานั่งคุม คุณณัฐพล อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคุณอนุทินก็ออกมาเบรกไอเดียของบิ๊กเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของเมืองคู่แฝดบ้านหนองจานหรือบันเตียเมนเจยเนี่ย ว่ายังไม่ถึงเวลา ที่จะทำตอนนี้ซึ่งมันก็จริงกิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพยายามที่จะหาทางลงให้กับประเทศกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา การที่คุณจะมาสร้างเมืองคู่แฝดอะไรก็แล้วแต่มันต้องเป็นประเทศที่มีสัมพันธ์แนบแน่นรักกันมาก แต่กับกัมพูชานี่มันไม่ใช่เลยคือมันไม่ใช่เวลาเอาซะเลยคุณอนุทินเองยังรู้เลยว่ามันไม่ใช่เวลา แต่ด้วยความที่คุณอนุทินก็ตั้งคุณณัฐพลนะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เอง มันก็ช่วยไม่ได้อะที่งานมันก็จะต้องเข้าคุณอนุทินอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย กิ่งก็ไม่รู้ว่าคุณณัฐพลเนี่ยเขา เป็นสาย soft คือถ้าเป็นสาย soft ขนาดนี้กิ่งว่าคุณณัฐพลเนี่ยไปดูภาคใต้ดีกว่า นะแล้วให้รัฐมนตรีช่วยนะคะที่เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่2อย่างพลโทอดุลนะมาเป็นรัฐมนตรีมาดูเรื่องของไทยเขมรดีกว่าเพราะว่าคุณพลโทอดุลเนี่ยเขาเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่2ซึ่ง ทำงานอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะรู้นิสัยของเขมร นะคะเขาก็จะรู้ว่าควรจะจัดการควรจะไล่ลำดับแบบไหน แม้ว่าวันนี้เนี่ย พลโทอดุลซึ่งไปเข้าไปชี้แจงในสภาแล้วก็พูดถึงประเด็นดราม่าที่ทหารเหมือนออกมาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวอย่างคุณวัฒนานานุ่วมนะว่าทหารเนี่ยมีแต่มาม่าปลากระป๋องกินนะตัวท่านเองก็เลยถือโอกาสนี้พูดในสภานะคะในช่วงของการแถลงนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ย ว่าในสถานการณ์การเผชิญหน้าเนี่ยมาม่ากับปลากระป๋องเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะ มันเป็นอาหารที่สะดวกที่สุดแล้วซึ่งอันนี้กิ่งก็เข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าคุณจะเอาเนื้อเอาอะไรไปมันไม่ได้มีตู้เย็นให้แช่นะคะ คือนึกออกไหมมันจะต้องเป็นอาหารที่เสียยากอันนี้ทหารเนี่ยเขาเป็นคน request มาเองว่าพวกปลากระป๋องเนี่ยเป็นที่ต้องการเพราะว่ามันเก็บได้นานนึกออกไหมเกิดถ้าเราสมมุติว่าฝนตกแล้วเราส่งเสบียงได้ช้า อย่างน้อยมันก็ยังมีอาหารที่มันไม่บูดไม่เสียนึกออกไหม แล้วท่านเองก็พูดนะคะว่าความภาคภูมิใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การกินอาหารดีๆนะอยู่ที่การได้รับใช้ชาติปกป้องอธิปไตย ไม่มีใครไปเรียกร้องหาอาหารดีๆคือการที่ท่านพูดแบบนี้มันก็มีเหมือนทัวร์ลงนิดหน่อยนะคนก็จะคิดว่าเอ้ย จะให้ทหารเนี่ย กินแย่ๆแบบนี้หรอแต่คือคุณต้องเข้าใจไงว่าถ้าคุณจะกินอาหารดีๆกินสเต็กกินอะไรน่ะมันจะเน่าเอามันอยู่ได้ไม่กี่วันมันไม่มีตู้เย็นตรงนั้นน่ะ นึกออกไหม มันอยู่ได้วันเดียวอะเนื้อก็เน่าแล้วมันก็เลยจะต้องกินปลากระป๋องนะคะซึ่งมันขนส่งง่ายอยู่ได้นาน ไม่ใช่ว่านายทหารนายพลเนี่ยเขาไม่อยากให้ทหารกินอาหารดีๆเขาก็อยากให้กินอาหารดีๆกัน แต่ว่าไอ้ พื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การสู้รบที่อยู่ติดชายแดนเลยหรือห่างไกลจากฐานทัพเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอาหารแห้งที่เก็บไว้ได้นานอันนี้กิ่งเข้าใจได้นะกิ่งรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยไม่ควรจะดราม่ามันทุกเรื่องเกินไปนะก็คือเรื่องแค่นี้ก็ไปดราม่าใส่พลโทอดุลนะคะจริงๆท่านน่ะตั้งใจจะบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ มันจำเป็นต้องรับสภาพไปเพราะเราไม่สามารถกินดีอยู่ดีจะกินปลากุ้งซึ่งอยู่ได้วันเดียวก็เน่าเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าจะไปส่งเสบียงทุกวันมันก็ไม่ได้จะไปกินหรูมันจะได้ยังไงล่ะมันก็ไม่ได้ไงก็ต้องเป็นมาม่าปลากระป๋องไปก่อนพอคุณกลับมาที่ฐานคุณก็อาจจะได้กินดีหน่อยอ่ะ นึกออกไหม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจ ทางทหารทองกองทัพด้วยนะคะการที่ด่ามันทุกเรื่องดราม่ามันทุกเรื่องเนี่ยบางทีมันก็ ทำให้ริบรอนกำลังใจของ ทหารที่ทำงานอยู่นะ ซึ่งพลโทอดุลเนี่ยเขาก็ได้พูดในสภาชี้แจงอย่างชัดเจนนะคะว่าในฐานะที่ตัวท่านเองเป็นทหารเนี่ยในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยเนี่ยมันไม่เหมือนธุรกิจนะที่ว่า เจ๊งแล้วก็ ไม่เป็นไรลงทุนใหม่แต่สำหรับอธิปไตยเนี่ยเสียแล้วเสียเลย นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองก็ให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของดินแดนแล้วก็อธิปไตยของชาตินะคะว่าแผ่นดินไทยเนี่ยจะต้องเป็นของคนไทยนะอันนี้ก็เชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งนะคะว่าตัวท่านเองสู้แน่นอนนะ ในส่วนของ MOU 4344 นะคะ จากที่เราได้ฟังในสภาเนี่ยก็จะมี การให้ทำประชามติ นะซึ่งคุณอนุทินก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะว่าตอนนี้มันกำลังศึกษากันอยู่ คือทางกมธ.เนี่ยตั้งคณะศึกษา MOU 4344 แล้ว แต่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวต้องดูผลของการศึกษาก่อน ว่าครม.สามารถยกเลิกเองได้ไหม ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าครม.ยกเลิกเองได้ก็ทำได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องถามประชาชนทั้งประเทศก็อาจจะต้องทำประชามติ น่าจะทำพร้อมๆกันไปเลยกับตอนเลือกตั้งอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อประหยัดงบประมาณนะ ซึ่งอันเนี้ย กิ่งก็ คิดว่า ไม่มีปัญหาถ้าจะต้อง กาสี่ใบนะคะสี่ใบก็ไม่เป็นไรก็กาเลือกสสเขตใช่ไหมสสบัญชีรายชื่อใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของรัฐธรรมนูญ แล้วก็เรื่องของ MOU 4344สำหรับกิ่งไม่เป็นไรหรอกอยากลงความเห็นนะอยากออกความเห็นดีแล้วที่ถามความเห็นประชาชนนะคะ แต่ว่า คนเฒ่าคนแก่ หรือคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ lost ข้อมูลตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ก็จะต้องมีการเผยแพร่ผลของการศึกษาด้วยนะคะว่าการที่มี MOU 4344 อยู่เนี่ยมันดีต่อประเทศไทยอย่างไร และเสียมีข้อเสียต่อประเทศไทยอย่างไร ก็จะต้องมีการมาเขาเรียกอะไรอะ ให้ข้อมูลกับประชาชนด้วยนะ ก่อนที่ประชาชนเนี่ยจะไปลงประชามติ เรื่องจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะคะ อันนี้ต้องให้ความรู้กับประชาชนด้วย การไปกาไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจจริง ๆ ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ ก็ถ้ามีข้อมูลอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวไทยเขมรเนี่ยกิ่งก็จะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะกดติดตามเอาไว้นะคะ